อยากเปลี่ยนชื่อผู้ใช้งานทำยังไง ตามอ้อไปดูกันเลยค่ะ บางคนนะคะใช้งาน TikTok ไปสักระยะหนึ่งแล้วก็อยากเปลี่ยนชื่อผู้ใช้งาน ชื่อผู้ใช้งานใน TikTok นะคะก็คือชื่อเล่นที่เพื่อนนะคะสามารถจะแท็กเราหรือเราสามารถที่จะแท็กใครหรือเราสามารถที่จะบอกทุกคนว่าเราใช้ชื่ออะไรนะคะใน TikTok อย่างเช่นเพื่อนถามว่าเราใช้ชื่ออะไรเนี่ยเราก็เอาชื่อตัวนี้ไปบอกเพื่อนเพื่อที่เพื่อนจะได้มากดเป็นเพื่อนเราใน TikTok ได้นะคะ การเปลี่ยนชื่อหรือชื่อที่ใช้เป็นชื่อผู้ใช้งานเนี่ยนะคะจะต้องเป็นตัวอักษรนะคะเป็นขีดได้ขีดเส้นใต้แบบนี้ได้นะคะเป็นจุดได้นะคะแล้วก็เป็นตัวเลขได้ แต่ว่าข้อห้ามก็คือห้ามเอาจุดนะคะไปไว้ด้านหลังสุดของชื่ออันนี้คือไม่ได้นะคะถ้าอยู่ระหว่างคั่นกลางแบบนี้คือได้และการเปลี่ยนชื่อจะต้อง เปลี่ยนหลังจาก 30 วัน หลังจากที่เราเปลี่ยน 1 ครั้งไปแล้วอย่างเช่นวันนี้เราเปลี่ยนวันนี้นะคะก็ต้องนับไปอีก 30 วัน และวันที่ 31 อย่างเงี้ยค่ะถึงสามารถที่จะเปลี่ยนชื่อได้อีกครั้งหนึ่งไม่สามารถเปลี่ยนได้ตลอดเวลานะคะส่วนวิธีการเปลี่ยนชื่อโปรไฟล์ใน TikTok ทำยังไงเดี๋ยวตามอ้อไปดูกันเลยค่ะ TikTok ก็เลือกที่ฉันนะคะ เลือกไปที่ฉันก่อนจากนั้นค่ะ แตะไปที่แก้ไขโปรไฟล์ ตรงนี้นะคะแก้ไขโปรไฟล์ แล้วก็เลือก ป้อนชื่อผู้ใช้งานที่คุณต้องการเลยก็คือตรงนี้นะคะชื่อผู้ใช้งานที่คุณต้องการ อันนี้ เขาบอกว่าชื่อผู้ใช้งานสามารถประกอบด้วยตัวอักษรตัวเลขเครื่องหมายขีดล่างและ เครื่องหมายจุดเท่านั้นการเปลี่ยนชื่อผู้ใช้งานจะเปลี่ยนลิงก์โปรไฟล์ของคุณด้วย เช่นกันนะคะเราลองเปลี่ยนซิ เราลองเปลี่ยน เอาแค่ ต้นอ้ออย่างเดียวนะคะ โอเค อ๋อ เขาบอกว่าไม่สามารถใช้ชื่อผู้ใช้งานนี้ได้ ลองใช้ ชื่อผู้ใช้งานที่แนะนำหรือ ป้อนชื่อใหม่ ชื่อผู้ใช้งานที่แนะนำก็คือชื่อข้างล่างตรงนี้นะคะ ที่เขาแนะนำให้ที่สามารถใช้ได้ก็จะเป็น tonaor 572 tonaor 671 แต่ถ้าเราไม่ต้องการ เราก็ เปลี่ยนก็ได้นะคะ ton ต้นอ้อ ต้นอ้อ p a n ได้ไหม อันนี้ได้ต้นอ้อ จุดนะคะ แล้วก็ pan เอาอันนี้แล้วกัน ต้นอ้อ .pan นี่นะคะ โอเค แล้วก็กดบันทึกเข้าไปเลยค่ะ บันทึก ตั้งชื่อผู้ใช้งานหรือไม่นะคะ เขาก็จะถามก่อนว่าคุณสามารถเปลี่ยนชื่อผู้ใช้งานได้เพียง1ครั้งในช่วง 30 วัน หมายความว่า หลังจากที่เราเปลี่ยนชื่อไปแล้วนะคะ วันนี้ก็นับไปอีกนะคะ 30 วันถึงที่จะจึงสามารถที่จะ เปลี่ยนชื่อผู้ใช้งานได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าเรามั่นใจแล้ว เราก็กดไปที่ ตั้งชื่อผู้ใช้งานไปเลยค่ะ สังเกตตรงคำว่า ชื่อผู้ใช้งานนะคะ ตรงชื่อผู้ใช้งานก็จะเปลี่ยนไปตรงนี้เห็นไหมคะ ต้นอ้อ .pan นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นบัญชี TikTok นี่ค่ะ ก็จะ tiktok.com/@tonor.pan ตรงนี้ก็คือชื่อผู้ใช้งานของเราก็จะเปลี่ยนไปเป็นแบบนี้นะคะ นี่ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ
ได้ชื่ออย่างที่คุณต้องการกันแล้วใช่ไหมคะ เป็นวิธีง่ายและรวดเร็วอย่าลืมนะคะ ต้องให้ครบ 30 วันก่อนถึงสามารถที่จะเปลี่ยนเป็นชื่ออื่นได้นะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกคน มีคำถามอะไรก็สามารถถามเอามาใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้อ้อต้องไปก่อนแล้ว ยังไงอย่าลืมกดติดตามนะคะ ให้อ้อได้ทำคลิปดีๆต่อไปด้วยค่ะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ